สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Property Studio พัทยานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Coco View นะคะ อยู่ที่ตำบลโป่ง บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 91 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 350 ตารางเมตร เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย บริเวณนี้นะคะจะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งมีหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ส่วนประตูรั้วนะคะ ก็จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ใช้รีโมทสั่งการ ถ้าขยับมาทางด้านฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำระบบคลอรีนนะคะ ก็จะเป็นทางด้านสวน มี shower มีสวนเล็กน้อย แล้วก็มีห้องสำหรับควบคุมปั๊มสระน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ว่าข้างในบ้านจะเป็นยังไงตามกันไปเลย เรามาดูกันในส่วนของตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ceiling สูงถึง 2.7 เมตรเลย ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากเมื่ออยู่ในบ้านนะคะ ห้องโถงนะคะก็จะมีโซฟามาให้นะคะ และทางด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะไว้สำหรับวางทีวี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันก่อน ก่อนที่จะไปดูในส่วนของห้องนอนกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลย เรามาดูกันในส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งครัวมันก็จะ connect ต่อมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ top ด้วยหินอ่อนอย่างดี มีซิงค์ล้างจาน หูดูดควัน แล้วก็หัวเตาแก๊สซึ่งเป็นของบอสนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่ง บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบให้ลม flow มาก มีประตูสามารถออกทางด้านหลังบ้านได้ แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นประตูที่มาจากลานจอดรถทำให้ลมมัน flow ในบ้านได้ตลอดเวลา แล้วก็ในส่วนกลางของบ้านก็จะมีห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำสำหรับส่วนกลางสำหรับแขก แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ของโมย่าด้วยค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้องนอนที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ก็จะได้กระจกบานใหญ่สามารถดูวิวด้านหน้าบ้านนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีเครื่องปรับอากาศ มีเตียง มีโต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องที่2กันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ และห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีเครื่องปรับอากาศให้พร้อมแล้วค่ะ จากห้อง master นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้นะคะจะให้ทางลูกค้านะคะ สามารถออกแบบได้เลยว่าจะทำเป็นห้องนอน หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ส่วนบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ เราทำไว้เป็นห้องทำงานนะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานให้นะคะ มีชั้นสำหรับวางหนังสือไว้ให้เรียบร้อย แถมห้องนี้ก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยค่ะ ยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้โคโค่วิวโป่งเมืองพัทยาค่ะ บ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าใบเดียวก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เลย หากท่านสนใจอยากชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อมิล่าได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมหากไม่อยากพลาดคลิปรีวิวบ้านดีๆ กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ แล้วครั้งหน้ามิล่าจะพาไปดูบ้านหลังไหน เราคอยติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมาก สวัสดีค่ะ